สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านรายการ E.TECH Today นะครับสัปดาห์ที่แล้วนะครับเรา ได้ชมเกี่ยวกับเรื่องของนักศึกษาแผนกบัญชีที่เขาประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับได้เงินเดือนเป็นแสนแล้วเขาก็สามารถจะเลี้ยงครอบครัวเป็นผู้นำของครอบครัวได้นะครับวันนี้นะครับเรามาดูนี่ครับอาคาร3นะครับเป็นอาคารที่ สร้างมาแล้วเมื่อปีพ.ศ. 2531 ปีนี้ 65 ก็34 ปีแล้วนะครับแต่นี้อาคารนี้เป็นมาตรฐานของเรานะฮะแต่ว่าเรามาดูข้างในว่าตัวอาคารเรามีการรีโนเวทใหม่ตลอดเวลานะครับเราจะมาชมกันครับ ถ้าดูบรรยากาศทั่วๆไปนะฮะจะเป็นที่นั่งพักผ่อนของเด็กนักเรียนนะครับลองดูเด็กนักเรียนของเรามีความสุขขนาดไหนลองดูนะลองดูนู่นเนี่ยนะครับในนี้ก็ไม่ได้บอกเด็กก่อนนะฮะ นั่งทานข้าวทานอาหารกันตอนนี้เด็กมาที่วิไลมาทานอาหารนะครับโรงอาหารเราจะขายเป็นกล่องนะครับหรือใส่ภาชนะที่ ไม่ต้องล้างใช้แล้วทิ้งเลยนะครับส่วนใหญ่เป็นกระดาษชั้นอ้อยนะครับลองดูอาคารนะครับนี่เข้ามาในอาคารแล้วนะฮะ ที่ดูอันแรกนะครับ อันนี้เป็นถ้วยรางวัล อาจจะสะท้อนแสงนิดนึงนะครับเป็นถ้วยรางวัลส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับที่เป็นรางวัลชนะเลิศที่ทางแผนกเขา มาติดตั้งให้กับ คนที่มาเยี่ยมวิทยาลัยนะครับหรือนักเรียนรุ่นพี่นะครับหรือนักเรียนปัจจุบันได้เห็นนะครับว่า เรามีรางวัลอะไรบ้างนะครับคงไม่เจาะลึกนะครับเป็นโครงการที่ชนะเลิศต่างๆ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานะครับไปดูการเรียนการสอนก็เป็นอย่างไรนะครับแผนกบัญชีของเรานั้นไปแข่งที่ไหนส่วนใหญ่จะกวาดรางวัลไปนะครับ แล้วก็ที่นักเรียนมีความรู้สึกว่าจบม.3 แล้วเรียนบัญชีส่วนหนึ่งก็ ทั้งยากนะครับแล้วก็น่าเบื่อนะครับมาดูกันนะฮะนี่ทางขึ้นบันไดนะฮะ ผมพักคอยก็จะเป็นนี่ หัวหน้าแผนกนะครับอยู่ตั้งแต่เริ่มต้นมาเลยนะครับนี่บุคลากรในแผนก <laughs> มีผู้ชายท่านเดียวนะครับ <laughs> ตอนนั้นเป็นผู้หญิงนะครับก็เหมาะสำหรับบัญชีนะบัญชีก็เป็นแผนกพาณิชย์ที่เขาเรียนนะฮะก็ จะเป็นผู้หญิงถ้าเป็นหลักนะครับอันนี้จะเป็นชั้น2นะครับที่เรียนแล้วว่าห้องเราเนี่ยใช้ตึกนี้เป็นอาคารเรียนที่สร้างมา30กว่าปีแล้วนะครับแต่ว่าเรามีการปรับปรุงที่ทันสมัยนะครับดูด้านนี้เด็กในห้องกำลังเรียนแอบดูนิดนึงก็ได้ฮะ เด็กกำลังเรียนอยู่นะฮะ เป็นห้องปฏิบัติการของแผนกบัญชีอันนี้ แผนกบัญชีนะครับของวิทยาลัยE.TECH เรามาคุยกับหัวหน้าแผนกกันนะครับเข้าไปเลยเนาะ สวัสดีครับสวัสดีครับอันนี้ห้อง ของครูบัญชีนะครับ อาจจะเห็นนะครับ ห้องทั่วไปมาตรฐานของเรานะฮะ จะมี เครื่อง All in One ให้กับ ครูทุกคนไม่ว่าจะแผนกไหนก็ตามไม่ใช่เฉพาะแผนกบัญชีนะ เครื่อง All in One นะครับแล้วก็ มีระบบ สายแลนเป็น fiber optic เดินให้ทั้ง 14 อาคาร เพราะนั้นการส่งงานการเตรียมงานทุกอย่างจะพร้อมอยู่ในระบบของเรานี่อาจารย์สมคิดนะครับสวัสดีครับนี่เป็น
ค่ะ
รองหัวหน้าแผนกอยู่มากี่ปีแล้ว
26 ปีแล้วค่ะ
26 ปีเป็นศิษย์เก่า
ค่ะ
สมัยเรียนได้รับทุนป่ะ
ไม่ได้รับทุนค่ะ
ไม่ได้
จ่ายหมด
เอาใจหมด
100%
ใจได้หมด 100% แต่รุ่นปัจจุบันดีนะใครเก่งๆแบบอาจารย์เนี่ยนะครับรุ่นเก่าๆก็จะ
ค่ะ
ส่วนใหญ่จ่ายเองเมื่อก่อนค่าเทอมเมื่อก่อน
ใช่ค่ะ
อาจารย์เรียนค่าเทอมเท่าไหร่
โหอาจารย์ค่ะ26 ปี หนูจะจำได้ไหมเนี่ย
น่าจะ 3,000 กว่าบาทใช่ไหม
น่าจะใช่ค่ะ
3,000 กว่าบาทจำได้นะฮะ
เพราะว่าหนูได้รับเงินเดือนก็5,700อะค่ะก็คงไม่แพง
3,000 กว่าบาท ที่บอกใน 3,000 บาทเพราะปัจจุบันนี้ค่าเทอมนักเรียนก็ยัง 3,500 เหมือนเดิม <laughs> นะครับขอบคุณนะครับอาจารย์ครับเรียนรองหัวหน้าแผนกนะครับอันนี้ไปคุยกับทางหัวหน้าแผนกใส่เป๋าไว้อาจารย์นะครับ
ค่ะ
อันนี้อาจารย์ ลืมภัยนะครับเอมบัณฑิตนะครับครับนั่งแหละแต่ผม อันนี้ก็จะเป็นโปรแกรมเป็นเครื่องคอมพิวเตอร์ที่มีทั้งโทรศัพท์มีอะไรอำนวยความสะดวกให้อาจารย์เต็มที่นะครับ เบาะยังไม่แกะกระดาษเลยเนี่ยแสดง <laughs> นะครับเป็นโต๊ะมาตรฐานของ Modern Form นะครับโฆษณานิดนึงนะครับว่าครูเราก็จะ มีความคิดว่าถ้าครูเรานั่งสบายนะครับมีอุปกรณ์ในการเรียนการสอนพร้อมเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งเขาเรียกว่าเป็น option ให้ครูเขามีความพร้อมในการสอนเต็มที่นะครับเน็ตไม่ต้องกลัวนะครับบริการเต็มที่อยู่แล้วนะครับมาเป็นครูตั้งแต่ปีไหนเนี่ย
ปี 2532 ค่ะ
32นะครับ
ค่ะ
ปีนี้65กับ33ปีนะครับ 3 ปีนะครับเป็นหัวหน้าแผนกกี่ปีแล้ว
33 ปีแล้วค่ะ เป็นหัวหน้าแผนกก็ประมาณเกือบ
จำไม่ได้คือ
20 ปีค่ะ <laughs>
<laughs> อยู่ จำไม่ได้เป็นหัวหน้าแผนกกี่ปีอยู่ตั้งแต่
เป็นหัวหน้าหมวดบัญชี
เป็นหัวหน้าบทบัญชีแล้วปรับมาเป็นหัวหน้าแผนกจนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้นะครับโอเค
ค่ะ หัวหน้าแผนกการบัญชี
พอดีสัปดาห์ที่แล้วพูดถึงศิษย์เก่าของเรานะครับคุณแตงนะครับน้องแตงที่เขาประสบความสำเร็จนะครับแหมไม่อยากให้ครูฟังครูก็ดูกันอยู่นะหลายคนถามนะครับจบม.3 ม.6 ปวช สาขาอื่นมาเรียนต่อบัญชีเนี่ยทั้งยากทั้งครูทั้งสอนดุนะนักเรียนก็ลำบากอะไรขึ้นมาเนี่ย108 1,900จริงหรือเป
ไม่จริงค่ะอาจารย์
ล่าไม่จริงนะ
นะคะวัดจากศิษย์เก่าที่ติดต่อเรามานะคะแล้วก็ศิษย์เก่าที่ประสบความสำเร็จนะคะ
อ๋อ ครับ เดี๋ยวตอนท้ายเนี่ยเดี๋ยวให้ทางแผนกบัญชีเอาศิษย์เก่าที่ประสบความสำเร็จมาขึ้นภาพให้ดูเดี๋ยววันนี้เราไปแอบดูครูสอนนิดนึงว่า
ค่ะ ว่าสนุกจริงไหม
มันสอนยากจริงหรือเปล่าเด็กเรียนแล้วโอ้โหเครียดกันทั้งชั่วโมงหรือเปล่าอะไรไปดูกันนะครับโอเคนะโอเคครับอาจารย์
ค่ะ ค่ะจ้ะ
ขอบคุณครับอาจารย์สวัสดีครับสร้างมา30กว่าปีแล้วแต่ยังสะอาดสะอ้านเพราะว่าในแต่ละชั้นนั้นเราจะมีพนักงานทำความสะอาดดูแลตลอดเวลาส่วนนักเรียนก็ดูแลเฉพาะในห้องใช่ไหมอาจารย์
ใช่ค่ะใช่ค่ะช่วยกันดูแล
ในห้องอย่างเดียวนะครับ คือไม่ต้องถึงว่าฝาดเพิ่งต้องเช็ดถูแล้วอย่าให้มีขยะในห้องนะครับแค่นั้นเองนะครับช่วยเป็นการสอนนักเรียนให้รู้จักดูแลความสะอาดด้วยเดี๋ยวเรามาแอบดูกันอ๋อนี่อะไรเนี่ย อ๋อแข่งขันโปรแกรม
การแข่งขันโปรแกรมสำเร็จรูปบัญชี
อ๋อ Smart Biz หมายความว่าโปรแกรมเนี่ย
ค่ะ สมาร์ทบิท
เป็นโปรแกรมที่เด็กนักเรียนเนี่ยต้องเรียน
ของสาขาการบัญชีค่ะต้องเรียนด้วยค่ะ
ทุกคนเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยบัญชีเนี่ยจบไปแล้วเนี่ยจะต้อง มีความรู้เรื่องโปรแกรมคอมพิวเตอร์นะครับ Smart Biz อีกโปรแกรมหนึ่งที่ใช้ใน
ในการเรียนการสอน
การเรียนสอนทั่วไปนะครับมีอีก
มีพีคมีระบบเกมโปรแกรมสำเร็จรูป
ครับ แล้วมีอีกโปรแกรมหนึ่งที่เราสอนขึ้นมาโปรแกรมอะไรที่
โปรแกรมสำเร็จของ Express นะคะค่ะ
Express อ๋อแต่ Express นี่ใช้เยอะ
ใช้เยอะของสำนักงานบัญชีทั่วไปที่ใช้อยู่
นะครับ สรุปว่าตอนนี้มีอยู่4โปรแกรมหลักๆนะครับ
ค่ะ 4-5 โปรแกรมค่ะค่ะ
ที่อื่นสอนยังไงไม่รู้แต่ที่นี่เด็กบัญชีทุกคนจะต้องเรียนอย่างน้อย4โปรแกรม Smart Biz เป็นอีกโปรแกรมหนึ่งนะครับที่เราส่งเราเรียนจริงนะครับทางบริษัท Smart Biz เนี่ยก็ที่ทำโปรแกรมนี้ขึ้นมาก็จะแข่งขัน วิไลเทคส่ง23แข่ง ชิง 100% ได้เงินสะสมทั้งหมดเลยตั้งแต่ที่1ที่2อะไรมาเนี่ยแสนกว่าบาทเงินแสนกว่าบาทไปไหนเนี่ย
ให้นักศึกษาหมดเลยค่ะค่ะวิทยาลัยไม่ได้เก็บไว้เลยค่ะ
ให้มาเลยนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นมาตรฐานของเรานะฮะเรียนท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเด็ก E-TECH ทุกคนจะทราบดีว่าไปแข่งขันไม่ว่าจะเป็นแข่งขันแผนกอะไรคนไหนก็ตามวิไลจะจัดติวให้วิไลจะออกค่าเบี้ยเลี้ยงให้
เบี้ยเลี้ยงให้
นะเราจะจัดรถส่งให้ดูแลให้ทุกอย่างแต่เงินรางวัลที่ได้มา ให้เด็ก 100% ครูผู้คุมได้ไหม
ไม่ได้ค่ะค่ะได้แค่ความภูมิใจ
ไม่ได้นะครับ ความภูมิใจอย่างเดียวนะครับอันนี้เป็นที่ทราบกันดีนะครับว่าบางสาขาเนี่ยไปแข่งระดับโอลิมปิกเลยแข่งระดับจังหวัดระดับ
ค่ะความภูมิใจ
ประเทศระดับอาเซียนระดับโอลิมปิก4ระดับได้เงินเป็นล้านก็มีนะครับไปแข่งขึ้นมาแล้วก็เอาเงินนี้ไปใช้ในครอบครัวได้นะครับเดี๋ยวไปแอบดูกันนะครับ แล้วเราต้องเคาะประตูเนี่ยไม่ต้องเคาะนะแอบเข้าไปเลย นะครับเอาเข้ามา เอาเข้ามา จ้าเอ๋
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีลูกๆโอเค อันนี้เป็นนักเรียนปีไหนลูก ปี2ครับปี2อ้าวใช้มือถือเล่นได้ด้วยเหรอ
อ๋อ ตอนนี้พอดีเรากำลังทำกิจกรรมค่ะ หลังจากเรียนเสร็จนะคะก็จะมีการทำแบบฝึกหัดนะคะ เป็นทฤษฎีเกี่ยวกับความรู้ทางการบัญชีที่เรียนไป ตอนนี้ก็จะเป็นเรื่องภาษีมูลค่าเพิ่มก็จะมีเกมให้เด็กเล่นนะคะจะเป็นเกม
อ๋อหมายความว่าเรียนเสร็จแล้วเอามือถือปกติแล้วเราไม่ให้มือถือเข้ามาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เพราะว่ามือถือเข้ามาแล้วเป็นสังคมก้มหน้าเพราะฉะนั้นเวลานั่นปุ๊บเนี่ย
ใช่ค่ะ
ครูสอนก็สอนไปเด็กนักเรียนก็
เล่นโทรศัพท์ใช่ค่ะ
เล่นกันไปนะครับเราจึงมีระเบียบอ๋อนี่เขาบอกว่านักเรียนทุกคนนั้นก่อนเข้าเรียนจะต้องเอาโทรศัพท์มาวางไว้ เป็นตัวยืนยันว่าโทรศัพท์ไม่ได้เอาไปเล่นเกมนะครับแต่ตอนนี้ช่องจะว่างทั้งหมดเพราะว่าอาจารย์ให้นักเรียนสามารถเอาโทรศัพท์มาใช้ได้
ก็คือนำมาใช้ให้เป็นประโยชน์นะคะในการเรียน
ครับในนี้ก็จะมีทั้งหมด50กว่าช่อง
ใช่ค่ะ
หนูหมายเลขอะไรลูก14ก็จะต้องวางช่องที่14 นะฮะโอเคนะท่านผู้ชมหรือตัวนักเรียนที่กำลังจะเรียนหรือเรียนสาขาอื่นที่รู้สึกว่าโอ้โหเรียนบัญชีมันยากเรียนบัญชีแล้วมีความรู้สึกว่าไม่สนุกเลยนะครับเห็นมากำลังเล่นเกมอยู่ก็เลยมีความรู้สึกมันเป็นยังไงอธิบายฟังอีกทีนึง
ใช่ ใช่ค่ะ จริงๆแล้วนะคะวิชาการบัญชีเนี่ยเป็นวิชาที่ สนุกเหมือนกันนะคะถ้าเกิดว่าเราเข้าใจในเนื้อหานะคะแต่ว่าในบรรยากาศการเรียนการสอนเนี่ยเราไม่ได้ให้ทำ คำนวณหรือว่าให้ทำใส่กระดาษอย่างเดียวอะค่ะ
สมัยที่หนูจบบัญชีใช่ไหม
ใช่ค่ะ
สมัยก่อนหนูก็จะมีกระดาษมีสมุดเล่มใหญ่ใช่ไหมเขาเรียกสมุดอะไรที่สมุด
ใช่ค่ะแล้วก็ สมุดรายวันทั่วไปเล่มใหญ่ๆอะค่ะใช่ค่ะค่ะ
แล้วก็มาตีเส้น สมัยก่อนหนูทันใช่ไหมแต่ปัจจุบันนี้คงไม่มีแล้วมั้ง
ใช่ค่ะทันค่ะ ปัจจุบันนี้ก็เราประยุกต์จากเทคโนโลยีในปัจจุบันด้วยค่ะผอ.มีการทำ Google Sheet นะคะแล้วก็บันทึกบัญชีใน
Google Sheet ชื่อบัญชี ในระบบในคอมพิวเตอร์นะครับ
คอมพิวเตอร์แล้วก็มีโปรแกรมสำเร็จรูปต่างๆที่เรานำมาประยุกต์ใช้
แต่นี้ เมื่อกี้ถามหัวหน้าแผนกแล้วมีโปรแกรมอย่างน้อย4โปรแกรมนะครับหนูอยู่ปีไหนลูก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ปี2นะปี2ตอนนี้เรียนโปรแกรมบ้างยัง เริ่มเรียนมาแล้วแต่กว่าจะจบปวช3หรือปวสได้อย่างน้อยต้องเรียน4โปรแกรม
ใช่
โปรแกรมก็คือเกี่ยวกับเรื่องของการที่ไปใช้ในชีวิตจริงๆเมื่อเวลาเราทำงานใช่ไหมพื้นฐานทั่วไปนะครับ
พื้นฐานทางบัญชีค่ะค่ะ
อันนี้นะครับท่านผู้ชมอันนี้คือมาตรฐานของวิทยาลัยเราแต่ละห้องเนี่ยจะมีโปรเจคเตอร์นะครับทุกห้องมีจอนะครับแล้วก็มีคอมพิวเตอร์นะครับ เดินสายแลนให้กับทั้ง 14 อาคาร นักเรียนจะไม่ได้เรียนประจำห้องนี้ใช่ไหมหมดชั่วโมงก็จะไปเรียนห้องอื่นแต่ว่าทุกห้องนั้นจะเป็นมาตรฐานของเราว่าจะมีแอร์ให้นะครับจะมีโปรเจคเตอร์นะครับมีจอมีคอมพิวเตอร์ให้นะครับอันนี้เป็น all in one นะป่ะมีไมค์ให้มีไมค์ให้ด้วย
ค่ะมีลำโพงค่ะ
มีลำโพงมีไมค์ให้นี่เป็นพื้นฐานของวิทยาลัยเรานะครับที่จะให้ครูสอนนั้นพร้อมที่จะสอนเต็มที่นะครับครูก็ไม่ต้องเบ่ง
ค่ะ ค่ะ
<laughs> แต่ก่อนนะครับห้องแอร์ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เมืองไทยอากาศร้อนนะครับก็เข้าใจนะอากาศร้อนนะครับแต่ค่าเทอมเราก็ไม่ได้เก็บเพิ่มนะ
ค่ะ ไม่ได้เก็บเพิ่มค่ะ
<laughs> 3,500 มานานแล้วเมื่อกี้ถามอาจารย์สมคิดเป็นศิษย์เก่าเสียค่าเทอมเมื่อ30กว่าปี20กว่าปีที่แล้วก็ 3,500 ปัจจุบันนี้ หนูแผนกบัญชีเสียค่าเทอมเท่าไหร่ดิ
3,500ค่ะแต่ของหนูเป็น
3,500
EL
EL ต่างหากนะครับ EL คือสถาบันภาษาต่างหากนะครับ เดี๋ยวถามนิดหนึ่งจบม.3 ที่ไหนมาลูก
โรงเรียนพนมสารคามพนม
พนมสามอ๋อที่พนมที่8 ริ้วนะครับพนมที่8 ริ้วนะ แล้วเรียนบัญชีตอนนี้เรียนบัญชีเกรดได้เท่าไหร่ลูก
ตอนนี้ตั้งแต่ปีหนึ่งมาได้สี่ค่ะ
ได้4ตลอดไม่เอาละ เรียนดีจังเลยเอาถามหนูบ้างไม่เป็นไรลูกหนูคุยกับกล้องได้หนูจบจากเรียนไหนมา
จบจากพนัสพิทยาค่ะ
อ๋อพนักงานคารอยู่ตรงนี้เองนะครับพนักงานคารตอนนี้อยู่ปวช2เขาบอกว่ายากยากจริงป่ะ
ไม่ค่ะ
ไม่ยากเพราะว่าหนูเรียนเก่งป่ะ หรือมีส่วนไหม
ก็มีนิดหนึ่ง
มีนิดนึงนะครับ
ก็ได้อาจารย์ช่วยด้วยบางทีที่แบบไม่รู้อะค่ะอาจารย์ก็แบบจะตอบได้ทุกคำถามที่แบบ
สงสัยก็ถามอาจารย์ไม่ว่าอาจารย์ประจำวิชาอาจารย์ที่ปรึกษานะครับจะถามได้เพราะเราบอกว่าเรา การเรียนการสอนเป็น Google Classroom เด็กทุกคนก็ต้องรู้ Google Classroom นะครับตอนนี้เล่นเกมตรงนี้ขึ้นมาเดี๋ยวถามคนไหนดีเพราะถามหนูหน้านั่งสมัย <laughs> นั่งหน้าน่าจะเรียนเกรด4หมดนะครูว่านะใช่เปล่าลูก <laughs> เอาข้างหลังบ้างดีกว่า ข้างหลังบ้างเอาคนนี้ดีกว่าลูก <laughs> อันนี้ไม่ได้เตรียมไว้ก่อนนะเพียงแต่ว่าอยากจะถามเท่านั้นเองลูกจบม.3ที่ไหนคะ
จบจากศรีสะเกษค่ะ
ศรีสะเกษโอ้ แล้วเรามาที่นี่ได้ไงเล่าให้ฟังนิดนึง
หนูเห็นในเพจของวิไลอะค่ะ
อ๋อเหตุวิไลเลยมาเรียนนี่อ้าวแล้วหนูพักที่ไหนลูก
หนูพักที่ พนัสอะค่ะ
พักกับญาติหรือว่าเช่าบ้านอยู่
อยู่กับญาติค่ะ
อ๋ออยู่กับญาติอ๋อแสดงว่าญาติมีญาติอยู่แล้วแล้วก็มาเรียนที่นี่นะครับจบม.3 ปุ๊บเนี่ยมีความรู้สึกอยากเรียนบัญชีเลยหรือว่าดูยังไงหรือซื้อมาเรียนบัญชี
ก็ตั้งใจจะมาเรียนบัญชีอยู่แล้วค่ะ
ตั้งใจเรียนบัญชีนะครับ
ใช่ค่ะคือที่บ้านเขาอยากแบบให้ต่อแบบสูงๆอะค่ะเขาก็เลยให้มาเรียนบัญชี
ครับแล้วเมื่อเช้าดูรายการของรุ่นพี่หรือเปล่า
ดูแล้วค่ะ
ดูแล้วโอเคจบบัญชีเงินเดือนเป็นแสนนะจริงๆนะแล้วก็อันนี้ก็จริงๆแล้วขึ้นอยู่กับตัวเราด้วยนะว่าการเรียนการสอนนั้นจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับขอบใจมากลูกก็ไม่รู้กันหนูจังหวัดไหนก็ถามดูขึ้นมาแล้วถามนิดนึงนะครับเรื่องของการเรียนถามคนไหนดีเอ่ยนะครับคนที่ก้มหน้าชอบจะถามดูเอาคนนี้ดีกว่า <laughs> เอาดิลูกนะครับ นอกจากเล่นเกมแล้วเนี่ยเกมอื่นของเราก็เล่นด้วยใช่ไหม เช่นนอกเวลาเรียนอ่ะ
ก็มีบ้าง
ถ้าไม่ได้เรียนนะแสดงว่าไม่ได้พูดความจริงนะเพราะว่าเลิกเวลาเรียนบางทีต้องเล่นเกมแต่อาจารย์เขาเอาเกมของวิชาบัญชีมาให้เราเล่น มันก็เลยมีความรู้สึกว่ามันน่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเรียนการสอนมันให้สนุกสนานไปด้วยนะครับเกมมันก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของโปรแกรมด้วยนะครับโปรแกรมเดี๋ยวเราจบปวชจะต่อปวสหรือเปล่า
น่าจะต่อค่ะ
น่าจะต่อนะโอเคดูอีกทีว่าครูดุหรือเปล่า แล้วจริงๆอาจารย์ดุไหม
ไม่ค่ะ
ไม่ดุนะอาจารย์ไม่ดุนะจริงๆแล้วเอาจริงๆหรือว่ามาเอาไม้จ่อปากเราบอกไม่ดุ
จริงๆค่ะ
จริงๆนะอาจารย์สอนน่ารักเนาะอาจารย์สอนน่ารักแล้วก็เรียนท่านผู้ชมว่าจริงๆแล้วการเรียนการสอนมันไม่ได้ยากดังที่คิดนะครับเพราะว่าปัจจุบันนี้ตัวช่วยค่อนข้างจะเยอะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเครื่องไม้เครื่องมือที่เราให้ในห้องเรียนนะครับเรื่องของอาจารย์ที่ค่อนข้างมีความพร้อมอาจารย์ก็จะอบรมความรู้ไม่ใช่ว่าอาจารย์เรียนมาเมื่อ20 ปีแล้วเอาตรงนั้นมาสอน
ค่ะ
ปัจจุบันนี้อาจารย์ก็พัฒนาตัวเองขึ้นมาเรื่องการเรียนการสอนต้องใช้โปรแกรมต้องใช้ สื่อการสอนที่มันทันสมัยขึ้นมาไม่งั้นเด็กบอกว่าหนูเรียนใน YouTube ก็ได้ไม่ต้องมาเรียนตั้งนี้ขึ้นมานะครับ
ใช่ ค่ะวิชาบัญชีก็เอาเทคโนโลยีในปัจจุบันเนี่ยค่ะมาประยุกต์ใช้ค่ะ
เข้ามา ครับผม สำคัญก็คือคอมพิวเตอร์
ค่ะ
เมื่อกี้หนูบอกเรียน EDL ด้วยใช่ไหมเรื่องของภาษาอังกฤษอย่างรุ่นพี่เนี่ยเขาบอกว่าถ้าเขาไม่ได้ภาษาอังกฤษนะปัจจุบันนี้เขาไม่ได้เงินเดือนขนาดนั้นเพราะนั้นก็ฝากพวกเราไว้มีความตั้งใจเรียนแล้วเนี่ยอย่าลืมนะครับเอาเวลาที่เราที่มีอยู่เนี่ยที่เราจะต้องไปเล่นเกมอย่างอื่นไปเล่นเกมการเรียนของบัญชีนะครับแล้วจริงจังขึ้นมาปีนี้อายุ16ป่ะลูก16ขึ้นมากว่าจะอายุเข้าผอ66หน้าอีก50ปี <laughs> แก่กว่าพ่อเธอแน่นอนคุณพ่อคุณแม่แน่นอนนะครับเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่รุ่นคุณพ่อคุณแม่ของพวกหนูเนี่ยน่าจะเป็นรุ่นลูกศิษย์ของครูแล้วนะเพราะนั้นถ้าเรามีความตั้งใจเรียนแล้วก็มีความรู้สึกว่าเราชอบไปด้วยผสมผสานเข้ามาเราก็จะประสบความสำเร็จในชีวิตนะสรุปอีกทีนึงเรียนบัญชียากไม่ยาก ไม่ยากจ้าโอเคนะแล้วครูสอนสนุกป่ะ ครูสอนสนุก
ครูเป็นไงบ้างไหนบอกสิ
<laughs> ถ้าตอบไม่ดีคะแนนตกป่ะเนี่ย <laughs> นะครับแต่จริงๆแล้ว ที่เรียนให้ดูตั้งแต่ต้นว่าครูบัญชีส่วนใหญ่ก็เป็นครูผู้หญิงเป็นหลักนะครับแล้วก็นักเรียนส่วนใหญ่ก็เป็นนักเรียนผู้หญิงนะครับเพราะบัญชีมีความรู้สึกว่ามันก็เรียนแล้วประกอบอาชีพค่อนข้างจะง่ายหางานง่ายแล้วบางคนคิดว่าเรียนบัญชีแล้วเดี๋ยว AI เข้ามานะครับเดี๋ยวมี โปรแกรมคอมพิวเตอร์เข้ามาคนบัญชีจะตกงานแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ AI ก็ทำได้ตามระบบที่เขาเขียนไว้แต่สำคัญที่สุดก็คือครูก็เป็น ตัวนักเรียนก็เป็นตัวหลักในการที่จะให้ความสำเร็จในชีวิตแล้วก็ประสบความสำเร็จขึ้นมานะครับขอบคุณอาจารย์มากเลยครับขอบคุณครับสวัสดีลูกสวัสดีครับสวัสดีครับเดี๋ยวเราไปต่อห้องอื่นแล้วกันนะโอเคแค่นี้ไปที่นี่ก่อนครับเดี๋ยวไปต่ออีกห้องหนึ่งครับขอบคุณครับต่อไปดูห้องของ ดับปวสใช่ไหมปวสนะครับอันนี้จะเป็นห้องนะครับเดี๋ยวมาชมกันนะครับ
ซอฟต์แวร์ทำทุกระบบเลยค่ะ เป็นกระบวนการธุรกิจค่ะ ให้นักศึกษาเนี่ยให้เงินทุนนักศึกษามาทำธุรกิจนะคะ เป็นเกมเลยค่ะเขาจะดูหน้าจอว่างานแต่ละวันเนี่ยเพื่อนเนี่ยเคลียร์งานในส่วนที่ตัวเองอะรับผิดชอบเสร็จหรือยัง
คนนี้เป็น CEO
CEO เนี่ยเขาก็จะเปลี่ยนวันในการทำงาน คือในหนึ่งวันเนี่ยเขาต้องทำงานให้เสร็จ
อันนี้จะเป็นโต๊ะสำหรับนักเรียนเขานั่งประชุมสัมมนากันใช่ไหม อ๋อจัดไว้ให้เรียบร้อยเป็นห้องประชุมสัมมนาเด็กนักเรียนอันนี้โอ้โหมารูปหล่อนานๆเจอผู้ชายสักทีหนึ่งเวลาจบไปเนี่ยแผนกบัญชีเนี่ยผู้ชายเนี่ยหายากตัวใหม่สุดเลย
ใช่ค่ะ
ที่ว่าเมื่อก่อนจะต้องมาคัดลอกบัญชีขึ้นมาโอ้โหเดี๋ยวนี้ไม่ต้องแล้วเป็นสแกนเข้ามาเลยแล้วก็เก็บเข้าไปในไฟล์ตรวจสอบบัญชีเราไม่ต้องมานั่งอ่านอะไรขึ้นมานะครับโปรแกรมสแกนเข้าไปจะบอกเรียบร้อยเลย
ใช่ค่ะ
ทำให้ นักบัญชีรุ่นใหม่ทำงานเร็ว